สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เป็นที่ทราบกันดีว่าเป็นอีกประวัติศาสตร์ของการเมืองไทย เนื่องจากเป็นการรัฐประหารล้มรัฐบาลของนายทักษิณชินวัตรที่ครองประเทศมาเป็นเวลามานาน ห้า ปี การรัฐประหารในครั้งนั้นสร้างความตะลึงให้กับสังคมไทยไม่น้อย เนื่องจากใครต่อใครต่างคิดว่าประเทศไทยคงไม่มีการใช้อำนาจนอกระบบเข้าจัดการระเบียบการเมืองอีกแล้ว แต่สุดท้ายก็ยังเกิดขึ้นจนได้ สถานการณ์ทางการเมืองก่อนการรัฐประหารในครั้งนั้นถือว่าตึงเครียดพอสมควร เพราะเกิดการสะสมพลังงานแห่งความไม่พอใจในการทำงานของรัฐบาลทักษิณมาอย่างต่อเนื่อง โดยหากจะบอกว่าจุดเปลี่ยนสำคัญที่สุดที่ทำให้เกิดวิกฤตศรัทธากับรัฐบาลมีอยู่ด้วยกันสองประการดังนี้ หนึ่ง กระบวนการแทรกแซงองค์กรอิสระผ่านกลไกของวุฒิสภา โดยเวลานั้นรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยสี่สิบ กำหนดสวมาจากการเลือกตั้งโดยตรง แน่นอนว่าทำไมผู้สมัครส่วนใหญ่ต้องไปแอบอิงอำนาจและฐานเสียงของฝ่ายการเมือง ซึ่งทุกอย่างก็เป็นลูกโซ่ เมื่อสวมาจากพลังของฝ่ายการเมือง ดังนั้นเวลาสวลงมติเลือกบุคคลเข้าไปดำรงตำแหน่งองค์กรอิสระ จึงล้วนมาจากคนที่มีสีเสื้อของพรรคการเมือง เป็นที่มาที่ทำให้องค์กรอิสระไม่ได้เป็นอิสระอย่างแท้จริง จึงทำให้กระบวนการตรวจสอบการทุจริตไม่อาจเดินหน้าได้ตามครรลองอย่างที่ควรจะเป็น สอง การซื้อขายหุ้นโทรคมนาคมครั้งใหญ่ของบริษัทในเครือครอบครัวชินวัตร แม้จะมีการพยายามชี้แจงว่าการซื้อขายหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ไม่ต้องเสียภาษี แต่ก่อนที่จะมีการขายหุ้นดังกล่าว มีหลายฝ่ายตั้งข้อสังเกตว่ามูลค่าหุ้นที่เพิ่มสูงมาจากการได้รับประโยชน์จากนโยบายต่างๆของรัฐบาลเวลานั้น ดังนั้นการบอกแค่ขายหุ้นในตลาดไม่ต้องเสียภาษีแบบยืนกระต่ายขาเดียว จึงเป็นการพูดความจริงแค่ด้านเดียว เมื่อทุกอย่างสะสมเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ บวกกับความโอหังในอำนาจทางการเมืองที่ตัวเองมีผ่านการเป็นรัฐบาลพรรคเดียวที่มีเสียงสสมากที่สุดในประวัติศาสตร์การเมืองไทย ตามมาด้วยกลไกตรวจสอบที่ไม่อาจทำได้ ทำให้ประชาชนที่ไม่พอใจต้องตัดสินลงถนนเพื่อออกมาขับไล่รัฐบาลทักษิณ เป็นกลุ่มมวลชนที่ใช้ชื่อพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย ระหว่างนั้นเกิดการปะทะของมวลชนฝ่ายสนับสนุนและต่อต้าน กองทัพจึงไม่อาจอยู่เฉยได้ ก่อนที่จะต้องเข้ามาแทรกแซงการเมืองเพื่อไม่ให้สถานการณ์บานปลาย การรัฐประหารในครั้งนั้นถือว่าได้เสียงตอบรับดีพอสมควร ไม่ได้มองว่าเป็นการช่วงชิงอำนาจเหมือนการรัฐประหารในอดีต แต่มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ประเทศชาติเกิดความสงบ และทำให้กระบวนการยุติธรรมเดินหน้าต่อไปได้ จึงเป็นที่มาของการสร้างกระบวนการตรวจสอบการทุจริตในรัฐบาลทักษิณ จนนำไปสู่การฟ้องคดีในชั้นศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง และพิพากษายึดทรัพย์ มูลค่าหลักหมื่นล้านบาทในเวลาต่อมา จากอดีตถึงปัจจุบันผ่านเวลามาแล้วเกือบสองทศวรรษ ไม่น่าเชื่อว่าระบอบทักษิณที่เคยล่มสลายไปแล้ว จะกลับมามีพลังได้อีกครั้งในปัจจุบัน ทั้งนี้ไม่ผิดที่แพทองธารชินวัตรได้รับตำแหน่งนายกรัฐมนตรี เพราะอย่างน้อยที่สุดก็มาจากการเลือกของผู้แทนราษฎร แต่ปัญหาอยู่ที่การมีบทบาททางการเมืองที่อยู่เบื้องหลังรัฐบาลผ่านบุตรสาวของตัวเองต่างหาก ขณะในอดีตอยู่เบื้องหน้ายังลุแก่อำนาจ แล้วถ้าอยู่เบื้องหลังจะใช้ความเป็นผู้มีบารมีนอกรัฐบาลแสดงอิทธิฤทธิ์ขนาดไหน จาก สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ถึง สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จึงเป็นคำตอบในตัวที่ชัดเจนว่าระบอบทักษิณไม่เคยหายไปจากสังคมการเมืองไทยเลยแม้แต่วันเดียว